อย่าถือมงคลตื่นข่าว ถือจะถือมงคลตื่นข่าว มงคลเนี่ยมงคลตื่นข่าวแล้วมันเป็นอมงคลเขาว่ามันเป็นอย่างนั้นเขาว่ามันเป็นอย่างนี้ สารพัดอย่าง อืม ก็รวมกันไปเถอะ รวมกันไป อืมเห็นแต่มันเปล่าทั้งนั้น ทางกรุงเทพยิ่งมีเรื่องนึงเฮ้อเฮ้อจะมีไปกันดูหลายๆอย่างบางทีก็ไปเอาน้ำสระนั่นมา น้ำทิพย์เกิดจากที่โน้นที่ไปหากันมาเลยวุ่น น้ำในสระจนเป็นเลนเลย ก็ยังไปเอาไปอย่างไรนี่มันมันตื่น ตื่นเต้นเกินไป มันก็ไม่ดี พระพุทธองค์ของเราท่านสอนว่าให้เป็นผู้นิ่ง อยู่โดยปัญญาของเราอย่าพึ่ง ว่าอันนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ก็ฟังไว้ก่อน การทำจิตใจอย่างนี้ท่านเรียกว่าทำโดยละเอียดขาย นั่นจึงว่าให้เชื่อมั่นในคุณพระพุทธในคุณพระธรรมในคุณพระสงฆ์ พระพุทธองค์ท่านสอนอย่างนั้น จึงไม่มีความลังเลสงสัย ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นในคุณพระรัตนตรัยก็ลังเลสงสัยไม่ไม่รู้จักความจริง ไม่รู้ว่าจะอะไร ดังนั้นการทำกรรมฐานนี้ พระรัตนพระรัตนตรัยนี่เป็นรากฐาน เป็นที่พึ่งของเรา